Start with Why นะครับหนังสือยอดฮิตสำหรับการค้นหาคำตอบในชีวิตนะครับ หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ย ก็จะแปลว่าหนังสือที่ว่าเริ่มจากทำไมนะครับ ก็ถ้ามีคนถามผมว่าช่องผมทำอะไรเนี่ย ผมอาจจะตอบไปเลยก็ได้ว่า อ๋อ ผมสรุปหนังสือครับ หรือผมอาจจะตอบว่า อ๋อ ผมทำช่องนี้เพื่ออยากให้คนที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือเนี่ยได้ประโยชน์และได้ฟังข้อคิดจากหนังสือ ผมเลยทำสรุปช่องนี้ขึ้นมา สำหรับเพื่อนๆ คิดว่าคำตอบไหนฟังดูหล่อกันครับ นี่คือพลังของการตั้งคำถามนะครับ หรือการเริ่มต้นด้วย why นะครับ คือการที่เราใช้คำถามเป็นตัวนำทางเราครับ รู้ไหมว่า Nike กับ Apple เนี่ยเขาก็ใช้เทคนิคนี้ในการสร้างองค์กรด้วย การที่พวกเขาสื่อสารออกไปว่าจุดมุ่งหมายของพวกเขาคืออะไรนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าพวกเขาขายอะไร ถ้าผมเป็นเจ้าของ Nike แล้วบอกว่าอ๋อบริษัทผมขายรองเท้าครับ จบ เพื่อนๆคิดว่ามันน่าซื้อไหมครับ ในปี 2018 เนี่ย Nike ได้ปล่อยโฆษณานะครับที่มีแคปชั่นว่า believe in something even if it means sacrifice everything นะครับ แปลเป็นไทยว่าให้เชื่อในบางอย่างนะครับ นั่นคือบางอย่างที่เพื่อนๆตั้งใจหรือเป้าหมายของเพื่อนๆนะครับ แม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยทุกอย่าง ไม่มีสินค้าในโฆษณาครับ มีแค่แคปชั่นอันนั้น และหน้านักกีฬา คนบางกลุ่มไม่พอใจที่ Nike พูดออกมาแบบนี้นะครับ และหุ้นของ Nike ก็ตกลงไปเยอะหลังจากที่ปล่อยโฆษณาตัวนี้ออกมา แต่อาทิตย์ถัดมานะครับ ยอดขายออนไลน์ของ Nike เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 25% เพราะว่า Nike มีความเชื่อและจุดยืนของแบรนด์ที่ชัดเจนมากๆ จนคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกันเนี่ยแห่มาซื้อสินค้าของเขามากมายนะครับ ถ้าคุณเดินเข้าไปในช็อปของ Apple เนี่ยคุณจะรู้สึกได้ว่าช็อปของ Apple เนี่ยโหมันสวยมันเรียบมัน perfect แล้วก็นั่นไม่ใช่ความบังเอิญนะครับที่หลายๆคนรู้สึกแบบนั้น Apple ตั้งใจจะสื่อสารตัวตนของแบรนด์พวกเขาออกไป ก่อนที่จะบอกพวกเราว่าiPad ตัวใหม่ราคาเท่านี้นะแพงกว่าแท็บเล็ตตัวอื่นในตลาดนะ แต่เราก็ซื้ออยู่ดีถูกไหมครับเพราะเรามองว่ามันดูดีมันเรียบสินค้าของ Apple คือนิพพานอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าแบรนด์เหล่านี้เขาจะเล่นกับอารมณ์เราก่อน โดยที่เรารู้สึกแบบนี้เพราะเขาเริ่มจากคำถามว่าทำไมต้องเป็นแบรนด์ของเขา ผู้นำที่ดีก็ใช้หลักการนี้เช่นกันครับมาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์นะครับไม่ได้ออกมาบอกคนว่าอ๋อเขามีแผนแบบนี้เพื่อยกเลิกการเหยียดสีผิว แต่เขาบอกว่าเขามีความฝันนะเขาอยากเห็นโลกที่เห็นเด็กน้อยผิวดำจะเล่นกับเด็กผิวขาวได้อย่างสนุกสนาน และบอกอุดมการณ์ของเขาออกไปครับผมเขาไม่ได้เริ่มจากการออกคำสั่งว่าเฮ้ยพวกคุณต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ต้องเลิกเหยียดสีผิวอะไรอย่างงี้นะแต่เขาเริ่มด้วยการถามคำถามว่าทำไมเขาต้องทำสิ่งนี้ครับผมไซมอนบอกว่าผู้คนไม่สนหรอกครับว่าคุณจะทำอะไรเขาสนแค่ว่าคุณทำสิ่งนี้เนี่ยไปเพื่ออะไรทำไมคุณถึงยังทำสิ่งนี้อยู่ถ้าคุณตอบคำถามนี้ได้ถ้าคุณตอบคำถามนี้ได้ไม่ใช่แค่สินค้าคุณจะขายดีขึ้นนะครับคุณยังจะมีแรงมีกำลังใจตื่นเช้าทำและสู้เพื่อเป้าหมายของคุณอีกด้วย รู้ไหมครับว่าเฟรดริก นิเชอร์นะครับนักปรัชญาชื่อดังยังเคยกล่าวไว้อีกด้วยว่า he who has a why to live can bear almost any how คือคนที่รู้ว่าตัวเองมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรเนี่ยสามารถจะก้าวผ่านไปได้แทบทุกอย่าง ในหนังสือ Find Your Why นะครับได้กล่าวอีกว่าการหา why ของคนเราเนี่ยมันเหมือนกับการหาทองในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว เพราะการล่อนทองเนี่ยต้องค่อยๆใช้เวลาแบบต้องเพ่งดีๆต้อง เก็บขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแล้วเก็บสะสมให้เต็มถังใช่ไหมครับก็เหมือนการหา why ครับคือเราต้องค่อยๆคุยกับตัวเองค่อยๆเก็บคำตอบมาทีละนิดทีละนิดจนได้เต็มถังนะครับคุณต้องหา why ให้ได้ว่า why ของคุณเนี่ยคือการตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเพื่อที่จะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดให้ช่องว่างแรกเนี่ยคือการที่เราจะช่วยคนอื่นได้อย่างไรนะครับช่องว่างที่2ที่คุณจะต้องใส่เนี่ยคือหลังจากที่คุณทำแล้วเนี่ยผลที่คุณอยากได้เนี่ยคืออะไรเช่นยกตัวอย่างเช่นนะครับของพี่หนุ่มมันนี่โค้ชเนี่ยก็น่าจะเป็นช่องแรกของเขาเนี่ยจะเป็นอยากให้คนไทยมีความรู้ทางการเงินใช่ไหมครับเพื่อที่จะพัฒนาสังคมไทยให้ดีขึ้นให้คนไทยมีกินมีใช้อะไรประมาณนี้ครับผม ทีนี้คำถามคือแล้วเราจะหา why ของเราได้ยังไงใช่ไหมครับลองทำตามนี้ครับ1คือลองไปถามเพื่อนสนิทของคุณดูครับไซมอนเนี่ยเขาไปถามเพื่อนของเขาว่าทำไมถึงคิดว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีเพื่อนของเขาก็ตอบแบบทั่วๆไปครับอ๋อก็นายเชื่อใจได้ไงนายอยู่ด้วยแล้วสนุกไงไซมอนเขาก็เลยถามลึกลงไปครับว่าสำหรับนายเนี่ยเราต่างจากเพื่อนคนอื่นยังไงเพื่อนเขาก็อึกอักอยู่สักแป๊บหนึ่งนะครับก่อนตอบกลับมาว่าอ๋อเวลาคุยกับนายแล้วเรารู้สึกมีแรงบันดาลใจ พอเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้แล้วว่าเขาใกล้ที่จะเจอ why ของเขาแล้วเขาเลยกลับมานั่งคิดและได้คำตอบว่า why ของเขาคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นเพื่อที่พวกเขาจะได้ทำสิ่งที่พวกเขาอยากทำในชีวิต หลังจากที่ไซมอนเจอ why ของเขาแล้วเนี่ยการตัดสินใจในชีวิตของเขาหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นมากเพราะอะไรที่ขัดจาก why ของเขาหรือไม่ตรงกับ why เนี่ยเขาก็พยายามเสียเวลากับมันให้น้อยลง แต่ถ้าวิธีนี้เพื่อนๆยังหา why กันไม่ได้นะครับลองใช้วิธีนี้ดูครับก็คือลองเขียนชื่อคนที่ทำให้เราเป็นเราอยู่ทุกวันนี้นะครับอาจจะเป็นพ่อแม่ที่ให้กำลังใจบอกให้เรามั่นใจในตัวเองวันที่เราอาจจะดูไม่ดีอาจจะเป็นครูที่เรานับถือที่ทำให้เรามองโลกเปลี่ยนไปหรืออาจจะเป็นโค้ชที่ทำให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัดไปได้ขั้นหนึ่งนะครับ ลองเขียนออกมาครับผมหลังจากที่เขียนออกมาแล้วเนี่ยลองเล่าเรื่องเกี่ยวกับพวกเขาเหล่านั้นนะครับให้เพื่อนๆหรือให้แฟนฟังดูครับบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอ why ของเราซ่อนอยู่ในนั้นก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยคิดว่าผมโง่เลขมากแบบเรียนเลขไม่เข้าหัวเลยจนได้เจอกับครูท่านหนึ่งนะครับเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับก็ ผมทำคะแนนได้ไม่ดีท่านก็เลยบังคับให้ผมเนี่ยไปติวหลังเลิกเรียนทุกวันทุกวันนะครับพอผ่านไป2เดือนเนี่ยผมกลายเป็นคนที่ทำโจทย์ได้มากกว่าเพื่อนเกือบครึ่งห้องนะครับจากคนที่ ทำไม่ได้เลยนะครับเป็นแบบที่โหลเลยครูท่านนั้นเนี่ยสอนให้ผมได้รู้ว่าการที่เราตั้งใจจะเรียนรู้สักอย่างจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยครับมันเลยกลายมาเป็น why ของผมในทุกวันนี้ว่าผมอยากจะทำสื่อความรู้ที่ทำให้คนสามารถเข้าใจได้ง่ายเพื่อที่จะให้พวกเขาเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในการต่อยอดในการเรียนรู้อย่างอื่นหรือเอาไปใช้ในธุรกิจหรือเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ หลังจากที่ทำ2วิธีนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเจอว่านี่แหละเรานี่แหละใช่นี่เราแน่ๆนี่ why ของเราก็ลองเขียนไว้แล้วก็ทิ้งมันไว้สัก 2-3 วันครับพอผ่านไป 2-3 วันเนี่ยกลับมาดูใหม่ว่ามันยังทำให้ใจเราเต้นแรงเท่าเดิมไหมเรายังตื่นเต้นกับ why ของเราหรือเปล่าถ้ายังไม่ใช่ก็แสดงว่ามันอาจจะไม่ใช่ why ของเรานะครับก็ค่อยๆหาไปนะครับมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับผม อย่างที่มาร์คทเวนนะครับนักเขียนชื่อดังได้กล่าวไว้ว่าวัน2วันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณคือวันที่คุณเกิดกับวันที่คุณได้รู้ว่าคุณเกิดมาทำไม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับหนังสือ Start with Why นะครับ เป็นอีกหนึ่งเล่มที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนเลยทีเดียวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสรุปง่ายๆสบายๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันคลิปหน้านะครับ